อมยิ้ม snowman น่ารัก อมยิ้มกวางเรนเดียร์อุ้ยน่ารักอ่ะ อมยิ้มซานตาคลอสอุ้ยน่ารักอ่ะ อร่อย อมยิ้มต้นคริสต์มาสน่ารัก มาร์ชเมลโล่กวางเรนเดียร์นี่น่ารักน่ากิน มาร์ชเมลโล่ตุ๊กตาหิมะอู้น่ากิน มาร์ชเมลโล่ตุ๊กตาขนมขิงสีสันน่ากิน มาร์ชเมลโล่ซานต้าอุ้ยน่ารักอ่ะ gummy เซตคริสต์มาสน่ารักมาแกะกินกัน gummy ต้นคริสต์มาสมีกลิ่นหอมมากินกัน โอ้โห gummy หน้าซานตาคลอสอุ้ยน่ารักอ่ะหอม gummy ลูกกวาดไม้เท้าอู้สีน่ากินมากเลยอ่ะ gummy ลูกกวางเรนเดียร์อุ้ยน่ารัก Merry Christmas มากินขนมลูกซานตาคลอสกันอุ้ยน่ารัก ขนมลูกกล่องของขวัญน่ารัก ขนมลูกต้นคริสต์มาสวู้ ขนมลูกถุงเท้าอุ้ยน่ารัก gummy รสโคล่า อุ้ย อร่อย ขนมดอกกุหลาบน่ารักหวานละมุน โอ้สีสันสดใส อมยิ้มหัวกะโหลกกลิ่นแตงโมและกลิ่นโคลาอุ้ยมาชิมกัน เป็นทั้งของกินและของเล่นด้วยนะด้ามจับมีไฟดูสิโอ้โหน่าเล่นแล้วก็น่ากิน อร่อย อร่อยทั้งสองรสเลยบ๊ายบาย เยลลี่สตรอเบอรี่น่ารักอ่ะ มีกลิ่นหอม นี่นุ่มนิ่มน่ากิน ชีสโรลเยลลี่ห่อไอศครีมสตรอเบอรี่ อุ้ยสีน่ากินน่ะ โอ้ เค้กสอดไส้สตรอเบอรี่ ขนมกังหันลมโอ้สีสันน่ากินน่ารักด้วยเล่นได้ด้วยนะ มากินกัน มากินกัน สีน่ากินอ่ะ กินอีกอัน